สวัสดีครับเพื่อนๆสาย DIY ทุกท่านนะครับ สำหรับ ทีนี้มันจะต้องมาลองแล้วนะฮะสำหรับที่เรา DIY มาแล้วนะครับสำหรับตัวคาลิเบตรางหัวฉีดแก๊สนะครับ มีทั้งสองขนาดนะครับผมทำไว้สองขนาดขนาดที่หนึ่งก็คือจะใช้กับ หัวขนาดสิบ สิบมิลนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นขนาดแปดมิลใช้กับรางหัวฉีดที่เป็น nozzle ที่เป็นแปดมิลนะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้กับตัวเป็นสิบมิลก่อนแล้วกันเนาะสิบมิลดีกว่านะครับเพราะว่าผมได้ต่ออุปกรณ์ไว้แล้วนะครับ อุปกรณ์คาลิเบตนะครับก็เป็น หน้าปัดแบบนาฬิกานะครับตัวนี้เขาเรียกว่า dial gauge นะครับก็จะหมุนได้นะครับหน้าปัดหมุน นะครับเข็มขึ้นลงขึ้นลงได้นะครับระยะนะครับเอาไว้ว่าระยะแบบไหนนะครับ เอาไว้ว่าระยะรางหัวฉีดนะครับแต่ละหัวหนึ่ง สอง สาม สี่หัวฉีดสี่หัวนี้มีระยะยกที่เท่ากันไหมนะครับหัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้ไม่ต้องแปลกใจจริงๆมันจะมีกิ๊บเกือกม้านะครับแบบนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนเนาะ อ่ะแบบนี้ครับมันต้องล็อกอยู่หลังพอดีผม ผมถอดไปหมดแล้วนะครับก็เลยมาเป็นแบบนี้นะครับจริงๆก็สลับ เป็นหัวใครหัวมันได้นะครับอุปกรณ์ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ ตัวหนึ่งนะครับ ในระบบฉีดหัวแก๊สเอาไว้สำหรับ เป็นคอยนะครับเป็นคอยนะครับเป็นคอยในการยก มันจะมีชุดยกด้านในอีกนะครับหลายๆคลิปมีอยู่แล้วนะให้เพื่อนไปศึกษาดูนะครับส่วน solenoid นะครับ solenoid ตัวนี้นะครับ ก็เป็น solenoid ที่เจาะรูมาแล้วนะครับเจาะรูมาแล้ว standard ที่เจาะมานะครับสำหรับรางหัวฉีด standard เนาะมันอยู่ที่เดี๋ยวนะขอให้เพื่อนดูก่อนเนาะเห็นไหมฮะ เอ่อประมาณเห็นไหมครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า มิลนะครับแต่สำหรับเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ ที่ผมใช้อยู่นะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็เดี๋ยวผมขึ้นให้มุมขวา มุมซ้ายเนี่ยครับเดี๋ยวดูอีกทีนะฮะว่าตรงไหนเหมาะนะครับถ้าเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ต้องเจาะ nozzle ใหม่ด้านในนะครับด้านในนี้ต้องขยายให้มันอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดเก้า มิลถึงถึงสองมิลโดยประมาณนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามา test กันนะครับว่าอุปกรณ์ DIY นะครับตัวคาลิเบตเนี่ยมันใช้งานได้ไหมนะครับแล้วใช้งานได้อย่างไรนะครับอุปกรณ์เพิ่มเติมอีกชิ้นนึงนะครับก็จะเป็น <coughs> จะเป็นปลั๊กเนาะเป็นปลั๊ก เป็นปลั๊กไว้ทำอะไรเสียบเข้าตัวนี้เลยนะครับเพื่อความสะดวกแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ลองดูฮะจะเป็นกิ่งหรือเป็นอะไรก็ได้นะครับก็ซื้อมาจากตลาดนะครับก็ไม่ได้แพงมากนะครับตัวนี้ก็สักสามสิบกว่าบาทนะครับ นะครับเดี๋ยวมาบอกมูลค่าทีเนาะทั้งหมดที่ทำไปเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาเริ่มเลยเนาะอันนี้ผมขออนุญาตถอดเลยนะถอดมาเลยครับสำหรับ nozzle ทุกตัวนะครับ เดี๋ยวมา test กันนะครับว่า มันใช้งานได้จริงไหมนะฮะ เสียบเลยฮะเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ เสียบปลั๊กเข้าไป ปลั๊กแล้วก็ เสียบแล้วเกะเข้าไปนะครับ พยายามดูเกลียวด้วยนะฮะ พยายามใส่เกลียวให้มันพอตรงนะครับ ตรงตรง ถ้าไม่ตรงเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาเรื่องการปีนเกลียวมันจะลำบากนะครับ อ่ะ พอได้ถึง ณตรงนี้วิธีการตั้งค่านะครับสำหรับหัวฉีดนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นของ เอ่อ Vortex นะครับ ก็ระยะยกจริงๆก็อยู่สักประมาณสัก ห้าสิบเนี่ยกำลังดีนะครับ ดูยังไง ห้าสิบ นะครับ เข็มจะต้องดีดไปที่เลข ห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวผมทดลองให้ดูก่อนนะเพื่อนๆ อ่า นะฮะ นะครับ อันนี้ถามว่าเลยไหม เลยไป ห้าสิบห้า นะครับ เลยทำยังไงนะครับ เราใช้ประแจนะครับ ประแจไข ไขนะครับ ไขได้ ไขที่ที่ ด้านล่างนะครับ แล้วก็ลองปรับดูอีกรอบหนึ่ง เห็นไหม พยายามปรับเข็มให้มันตรงนะครับ ตรงกับศูนย์นะครับ อ่า ใกล้เคียงนะฮะ ประมาณ สี่สิบเก้า นะครับ อ่า สี่สิบเก้า นิดๆนะ เดี๋ยวขอนิดเดียวนะ นิดเดียว อ่า ปรับครับ อ่า เข็มตรงนี้ไม่ได้นะครับ ปรับใหม่นะครับ อ่า ประมาณยัง สี่สิบเก้า อยู่นะครับ แค่ได้สัก ห้าสิบ นะครับ ให้เท่ากับทุกๆหัวนะครับ อ่า เรียบร้อยนะ หัวนี้ ถือว่ารับได้นะฮะ ห้าสิบ นิดๆนะครับ ห้าสิบ นิดๆครับ นะครับ ระยะยกกำลังดีนะครับ ระยะยกกำลังดี สูบหนึ่งผ่านนะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ ทำเหมือนเดิม ทำเหมือนเมื่อสักครู่นี้ครับ ก็ดูเกลียวให้ตรงนะครับ แล้วก็ ขันเข้าไป พอตึงมือนะครับ ต้องบอกพอตึงมือนะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้ง่ายนะ ย้ายมาเลยนะ แต่ต้องประคองไว้ก่อนหน่อยนะฮะ เวลา เวลาเรา ป้อนไฟเข้าไปนะครับ อ่ะ ปรับเข็มให้อยู่ที่เลขศูนย์ครับ ดูครับว่าเด้งที่ ห้าสิบ ไหมนะครับ อ่า ประมาณ สี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้ สี่สิบห้า นะครับ ขายได้ครับ ปรับที่ ด้านหลังนะครับ ปรับทีนี้นะครับ ไม่ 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 ไม่ต้องรีบปรับเยอะนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมัน มันจะเลย นะครับ เลยตัวที่เราตั้งไว้นะครับ อ่า อยู่ที่ศูนย์ครับ อ่า อีกนิดนึงฮะ ตั้งเข็มไม่ตรงครับ จะได้ความแม่นยำในการ ฉีดนะครับ อ่า โอเค นิดเดียว อีกนิดเดียวครับ ขออีกนิดนึงฮะ โอเคเรียบร้อยนะฮะถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ลูกต่อไปนะครับ หมุนเข้าไปครับ เอาแค่พอตึงมือนะฮะดูเกลียวด้วยนะครับเวลาหมุนเข้าไปในเกลียวพวกนี้ อย่าให้มันปีนเกลียวนะครับเดี๋ยวเกลียวมันมันจะเสียนะครับ โอเคเรามาทดสอบอีกหัวหนึ่งนะครับอีกหัวหนึ่งนะครับ ปรับนะครับปรับอยู่ที่ศูนย์ก่อนนะครับเข็มต้องเด้งไปที่ห้าสิบนะครับผมตั้งไว้ที่ประมาณห้าสิบ อันนี้อยู่ประมาณสี่สิบห้านะครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งให้เป็นห้าสิบนะครับ จริงๆก็ระยะ สี่สิบถึงสี่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับสำหรับรางหัวฉีดของตระกูลเรียวเทคนะครับขนาดสิบมิลนะครับโดยประมาณเนาะ ก็ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับหรือว่าใครจะตั้งที่สี่สิบห้าก็ได้ไม่ไม่ได้ผิดนะครับ ก็ลองเสร็จแล้วก็ลองไปวิ่งแล้วจูนดูนะฮะลองดูว่า เราชอบแบบไหนนะครับระยะการกินแก๊สเป็นอย่างไรนะครับ นะจะได้จะได้เหมาะกับเพื่อนๆนะครับ ขออีกนิดนะฮะขออีกนิดยังไม่ได้ครับ โอเคได้นะฮะเป๊ะนะฮะห้าสิบนิดๆถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับจริงๆเอาต้องเป๊ะนะฮะ อ่ะหัวตูต่อไปครับ สูบต่อไปสูบสุดท้ายนะฮะตัวนี้สาธิตนะครับ <laughs> ดี ไอ วาย ของเราใช้งานได้นะครับ ก็เลขอยู่ที่ศูนย์นะครับกด ได้ไหมเนาะ อ่าโอเคแล้วฮะห้าสิบแล้วฮะเห็นไหมเพื่อนๆอ่า เข็มไม่ตรงก็ยังปรับปรับปรับหน้าปัดให้มันตรงนะครับ ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับก็ สรุปนะครับ เจ้า ตัวคาลิเบตที่เรา ดี ไอ วาย มานะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับตั้งหัวฉีดได้ค่อนข้าง แม่นยำนะครับดีเลยทีเดียวนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ สาย ดี ไอ วาย นะครับลองลอง ลองดูนะฮะ มันน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆท่านที่ใช้แก๊สในตอนนี้นะครับ แล้วก็ฝากสุดท้ายนะสำหรับขอให้เพื่อนๆที่มีความรู้ทางด้านช่างนะครับ ลองดูนะครับ ถ้ามีความรู้ด้านช่างเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันสามารถช่วยเพื่อนๆประหยัด สตางค์ได้เยอะนะครับ ที่จะเข้าร้านนะครับ ก็ลองทำดูนะฮะสำหรับใครที่ไม่ใช่ช่างแนะนำให้เข้าร้านดีกว่าครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ